สวัสดีค่ะลูกค้าพบกับน้ำหวานเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาชมกันเลยนะคะ เป็น Toyota Hilux REVO Double Cab นะคะ PRERunner สองจุด สี่ อี นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาขายของเราเนี่ย ขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มีรับประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะคะลูกค้าสำหรับภายในนะคะ ค่อนข้างหรูหราสไตล์ของ Revo เลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ คันนี้นะคะ บอกได้เลยไม่เคยจมน้ำไม่พลิกคว่ำแล้วก็ไม่ชนแน่นอนนะคะ ลูกค้าทุกอาชีพนะคะ สามารถออกรถได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าลูกค้า เอ๊ะ ค้าขายออกได้ไหม คันนี้ออกได้แน่นอนค่ะ ไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะออกรถกับเราจริงๆนะคะ สามารถไปดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่ ประชาร่วมใจ สิบหก นะคะ ตรงนั้นเรียกว่าคูซ้ายนะคะ ตรงนั้นเรามีอีกเต็นท์หนึ่งนะคะสำหรับอีกเต็นท์หนึ่งก็คือที่เสรีไทย หกสิบแปดทับหนึ่ง นะคะ ตรงนี้นะคะ เลยโรงพยาบาลเสรีรักษ์มาประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ เต็นท์จะอยู่ซ้ายมือตรงทางเข้าตรอนะคะสำหรับเอกสารที่ใช้ในการออกรถนะคะ จะมีแค่สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนหรือว่าสลิปคาร์บอนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ถ้าท่านใดนะคะ สนใจกับเราจริงๆ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ที่เซลล์น้ำหวานได้เลยค่ะ น้ำหวานนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายนะคะ เกษตรกร ชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะคะ มีเอ่อพนักงานนะคะ มนุษย์เงินเดือนสามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ของเรานะคะ มีรถทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเดี่ยวตอนเดียวกระบะตู้ทึบนะคะ รถเก๋งสไตล์ครอบครัวอีโก้คาร์เรามีหมดเลยนะคะ ลูกค้า เพียงแค่ลูกค้านะคะ กิ้งก้างเข้ามาสอบถามเราเครดิตดีฟรีดาวน์แบบนี้หายากมากเลยนะคะ ลูกค้า เรามีของแถมมากมายนะคะ หลังไมค์ได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ มาออกรถได้เลยนะคะ ส่วนนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับให้นะคะ ในการเซ็นถึงหน้าบ้านหรือเซ็นถึงที่ทำงานได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำหวานนะคะ อยากจะบอกลูกค้าว่าช่วงนี้ฝนตกกันแล้วนะคะ ลูกค้าเราควรจะมีรถยนต์นะคะ ใช้ในการดำเนินชีวิตกันนะคะ รถเดี๋ยวนี้นะคะ รถยนต์ผ่อนอยู่ที่ สามสี่พัน ห้าพัน บาท หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เรามีให้เลือกหลายรุ่นเลยนะคะ ลูกค้ามอไซค์คันหนึ่งเราผ่อนไปแล้วนะคะที่ สามพัน กว่าบาทแล้ว เพราะฉะนั้นหน้าฝนแบบนี้นะคะ เทศกาลต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะใช้รถในการเดินทางนะคะ กับภูมิลำเนาของเราได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดหากสนใจจริงๆนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาคุยกับน้ำหวานก็ได้นะคะ หรือ จะสอบถามเพิ่มเติมหรือเข้าไปดูในการโปรโมทของเราได้นะคะที่ YouTube เพจรถบ้านสมชายนะคะ ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ น้ำหวานขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของน้ำหวานนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้ำหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะอัสลาเฮอะนะ